Vision Pro ของ Apple ได้อัปเกรดชิปใหม่แล้วนะครับ มาดูกันเลยว่าตัว M5 ตัวเนี้ยมีอะไรเด็ด ๆ บ้าง คำถามก็คือชิป M5 ใหม่เนี่ย จะทำให้ Vision Pro กลายเป็นของที่ทุกคนต้องมีหรือเปล่า โอเคครับ มาเริ่มกันที่ข่าวดีก่อนเลย นั่นก็คือเรื่องประสิทธิภาพกับฮาร์ดแวร์ที่อัปเกรดขึ้นมา การเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ที่สุดเลย ก็คือการขยับจากชิป M2 มาเป็น M5 ตัวใหม่นี่แหละครับ ผลก็คือแอปที่เน้นกราฟิกหนักๆ อย่างพวกงาน 3D หรือ AR จะลื่นไหลขึ้นเยอะเลย จอภาพเองก็แสดงผลพิกเซลได้มากขึ้นอีก 10%นะครับทำให้ภาพและตัวหนังสือคมกริบเลย ส่วน refresh rate ก็ขยับจาก 100 ไปเป็น 120 Hz และหมดปัญหาภาพเบลอเวลาหันเร็วๆ แบตเตอรี่ก็อึดขึ้นมาอีกนิดนึงครับ ตอนนี้ดูวิดีโอได้ต่อเนื่องถึง 3 ชั่วโมง Apple ยังแก้ปัญหาเรื่องความสบายด้วยนะครับ โดยออกแบบสายรัดหัวใหม่ให้ใส่ได้นานขึ้น แล้วใครล่ะที่ได้ประโยชน์เต็มๆ จากการอัปเกรดครั้งนี้ ก็ต้องบอกว่าคือกลุ่มมืออาชีพครับ แต่ถึงแม้ข้างในจะแรงขึ้นนะ แต่ก็ยังมีข้อจำกัดเดิมๆ ที่ยังไม่ได้เปลี่ยนไป อย่างแรกเลยคือราคาครับ ยังคงเท่าเดิมที่ 3,499 ดอลลาร์ ซึ่งก็ยังเข้าถึงยากอยู่ดี เรื่องขนาดกับน้ำหนักก็เหมือนกันครับ ยังเท่าเดิมเป๊ะทำให้การใช้งานในชีวิตประจำวันยังเป็นเรื่องยาก แต่ประเด็นที่คนพูดถึงเยอะที่สุด ก็น่าจะเป็นเรื่องการขาดแคลนซอฟต์แวร์นี่แหละครับ คือมันยังไม่มีแอปตัวทีเด็ดที่จะดึงดูดให้คนทั่วไปยอมจ่ายเงินก้อนโตเพื่อซื้อมันนะครับ ความเห็นจากผู้ใช้จริงก็สรุปได้ดีเลยครับว่า ตอนแรกมันว้าวมาก แต่ใช้ในชีวิตจริงได้ยาก เอาละครับ งั้นเรามาสรุปกันดีกว่าว่า ตอนนี้ Vision Pro M5 มันอยู่ตรงจุดไหนกันแน่ การอัปเกรดเป็น M5 เนี่ย มันเหมือนการยกระดับจากของเล่นไฮเทคมาเป็นเครื่องมือทำงานจริงจัง ทำให้ตอนนี้ตัวตนของมันชัดเจนมากครับ ว่าเป็นเครื่องมือชั้นโปรสำหรับครีเอเตอร์ แต่มันยังไม่ใช่คอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลที่ออกแบบมาสำหรับคนทั่วไปอย่างเราๆ สุดท้ายแล้วฮาร์ดแวร์น่ะไปไกลแล้วครับ แต่คำถามสำคัญก็คือซอฟต์แวร์อะไรล่ะ ที่จะเป็นตัวเปลี่ยนเกม